รถตุ๊กตุ๊กพร้อม รถตุ๊กตุ๊กบรรทุกถ่านรถขึ้นสะพานรถลงสะพานรถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวารถช้ากระตุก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 เอารถตุ๊กตุ๊กบรรทุกถ่านรถขึ้นสะพานรถลงสะพานรถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวาช้ากระตุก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 อ่ะสวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน กิจกรรมที่ 13 ชื่อกิจกรรมว่า ลิฟต์เทียน เด็กๆเคยขึ้นลิฟต์กันไหมคะ ขึ้นลิฟต์ที่ไหนกันมาคะ โรงพยาบาลที่ไหนอีก เซ็นทรัลบิ๊กซี ลิฟต์มันเคลื่อนที่ยังไงลูก ลิฟต์มันมีไว้อะไร มีไว้ขึ้น เคลื่อนย้ายขึ้นลงใช่ไหมคะ ปรบมือหนึ่งครั้ง
ต้องกดค่ะต้องกดไม่งั้นลิฟต์จะไม่เคลื่อนที่ แล้วลิฟต์ก็จะเคลื่อนที่แบบ
ที่ฮาร์เบอร์แลนด์
เขาจะใช้ สลิงหรือใช้ตัวดึงนะคะให้ลิฟต์มันเคลื่อนที่ขึ้นแล้วก็ลง
แล้วเวลาเด็กๆทำอย่างไรให้น้ำมันขึ้น มาอยู่ในปากเราได้เราสามารถทำวิธีไหนได้บ้างเราจะใช้อะไรลูก ยกแก้วน้ำใช้อะไรอีก
รอ
ใช้หลอดดูดใช่ไหมคะน้ำถึงจะขึ้น
มีอะไรอีกลูก
มาบนปากเรา
มีอะไรอีกที่แบบว่าเราดื่มน้ำแล้วเราไม่ปล่อยน้ำออกมาเราทำอะไรได้อีก ไม่ใช่ค่ะถ้าเราดื่มน้ำแล้วเราไม่กลืนอ่ะ เราไม่กลืนแล้วเราทำยังไงให้น้ำมันอยู่ในอุ้งปากเรา นะ อมเอาไว้
เราอมน้ำเอาไว้ในปากก็คือปิดปากให้สนิทใช่ไหมคะ ถ้าเราเผยอปากนิดเดียวน้ำจะเป็นยังไงคะลูก น้ำจะออกมา แต่วันนี้คุณครูจะมาทำกิจกรรมที่จะสามารถดูดน้ำได้แต่เราจะไม่ได้ใช้หลอดนะ และเราก็ไม่ได้ใช้ปากเราด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะดูดน้ำขึ้นมาได้อย่างไร เดี๋ยวคุณครูจะบอกว่าใช้ทำอะไร
รอดู
ปรบมือหนึ่งครั้ง อุปกรณ์ชิ้นที่หนึ่งนะคะ เราจะใช้น้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่า อุปกรณ์ที่สองนะคะ จะเป็นจานค่ะ อุปกรณ์ที่สามก็คือแก้วนะคะ จะเป็นแก้วแบบนี้หรือว่าจะเป็นแก้วพลาสติกก็ได้ สี่นะคะจะเป็นหลอดหยดนะคะ ห้าจะเป็นสีผสมอาหาร หกนะคะจะใช้อะไร อันนี้รู้ไหมลูก อะไรลูก เทียน ใช่ เทียนหอม และเจ็ดอันนี้คืออะไรรู้ไหมคะ ปืนยิงไฟ หรือว่าจะใช้เป็นไฟแช็กก็ได้ใช่ไหมคะอ่ะ นั่งตัวตรงตรงนั่งตัวตรงตรง ตรงยังจ้ะ ตรงยังจ้ะ สาธิตวิธีการทำ ขั้นแรกให้เด็กๆนะคะนำจานมาวาง ขั้นที่สองให้เด็กนะคะ เทน้ำลงในจาน ไม่ต้องเยอะมากนะคะ ไม่ต้องล้น ไม่ต้องน้อยมาก เดี๋ยวดูครูปูนะครูปูเทสูงเท่าไหนของจานนะคะ ประมาณนี้นะคะ
ให้ดูขวดน้ำค่ะเด็กๆจะได้ขวดน้ำก็คือยุบไปประมาณสัก1 นิ้วเห็นไหมคะ นิ้วเราเนี่ยค่ะ นิ้วเราเองเนี่ยนิ้วเด็กๆเนี่ยให้น้ำมันยุบจากขวดที่หนูได้รับประมาณ1 นิ้ว
เด็กๆดูนะ เด็กๆจะได้ทำถูกนะคะ
ต่อไป สีอะไร สีอะไรคะสีผสมอาหาร
ต่อไปเราจะใช้หลอดหยดนะคะ Sit down Sit down Sit down
อ่ะ ดู
ต่อไปเราจะใช้หลอดหยดนะคะ ใส่สีผสมอาหารลงไปแล้วก็คนเล็กน้อยเพื่อให้มันผสมกันนะคะ ดอลลาร์ sit down ค่ะ
อ่ะเชิญนั่งที่ค่ะ
ปรบมือหนึ่งครั้ง หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากพวกเรากำลังมีสุข ไม่มีทุกข์ใดๆทุกสิ่ง มัวประวิงอะไรกันเราจึงปรบมือพลัน โอเคค่ะ หลังจากเราใส่น้ำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะวางเทียนลงไปด้านในนะคะ ในน้ำเด็กๆต้องใส่เบาๆนะคะ อย่าให้เทียนโดนน้ำ เพราะเวลาเทียนโดนน้ำมันจุดไฟติดไหมคะลูก ไม่ติด กัปตันซิดดาวลูก เดี๋ยวเด็กๆจะได้ลองทำเองแน่นอน ขั้นตอนต่อไป เดี๋ยวคุณครูจุดให้
ให้
ไฟอันนี้เดี๋ยวคุณครูจะเป็นคนจุดให้เด็กๆนะคะ กิจกรรมนี้จะต้องระวังเพราะมันต้องใช้ ไฟหรือความร้อนนะคะ โอเคค่ะ
อ่ะนั่งที่ค่ะนั่งที่
ใช่ นั่งที่ค่ะ
นั่งที่ให้เรียบร้อย
อ่ะครูจะรอจนกว่าเด็กๆจะเงียบ แล้วคุณครูจะรอจนกว่าเด็กๆจะนั่งเรียบร้อยน่ารัก
ไม่ ให้จุดค่ะ ไม่ให้จุดไฟอันตรายไม่ให้จุดให้ทำอย่างอื่นแทน
อ่ะ ขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนที่ต้องระวังเพราะว่าเราต้องใช้ไฟ ไฟมันมีความร้อน สามารถทำให้ โรงเรียนของเราไหม้ได้เพราะฉะนั้นต้องระวังนะคะ เราก็จะจุดไฟเข้าไป ปุ๊บ ว้าว หลังจากนั้นมาถึงขั้นตอนที่ เราจะมาดูแล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเด็กๆสังเกตนะคะ เด็กๆมาดูได้ใกล้ๆแต่อย่ายืนเข้ามาชนโต๊ะนะคะอ่ะได้บริเวณนั้นกับตันถอยหลังนิดนึงอ่ะโอเคค่ะ โอเคอ่ะทุกคนหยุดทุกคนหยุดนะ อ่ะยืนบนโต๊ะ ยืนบนเก้าอี้ให้พี่ไผ่คนเดียวนะให้ไผ่คนเดียวคนอื่นมายืนที่เดิม อ่ะเริ่มเลยนะคะ เราก็จะคว่ำแก้วลงไปในน้ำเด็กๆสังเกตว่าต่อไปจะเกิดอะไรขึ้น ไปแทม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  แทมแทมแทม
อ่ะที่เหลือนั่งที่ค่ะพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ
ระวังร้อนนะคะระวังแก้วร้อน
พอค่ะพี่ดอนเชิญนั่ง
อ่ะพี่ดอนซิทดาวค่ะ อ่ะ เดี๋ยวต่อไปคุณครูจะให้เด็กๆลองทำแล้วเดี๋ยวเราจะมาสรุปผลการทดลองร่วมกันเด็กๆพร้อมหรือยังคะ
ถ้าพร้อมแล้ว
ปรบมือ5ครั้ง อ่ะปรบให้ดังกว่านี้ อ่ะปรบใหม่อีกที อ่ะปรบให้ดีกว่าเดิม อ่ะเดี๋ยวส่งตัวแทนมารับอุปกรณ์กับคุณครูได้เลยนะคะ
สวัสดีครับกลุ่มที่หนึ่ง
อ่ะผลการทดลองเป็นยังไงลูกเมื่อหนูคว่ำแก้วลงไปแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างคะ
น้ำมันขึ้น
น้ำมันขึ้นอ่ะ
น้ำมันขึ้นแล้วอะไรอีกอะไรอีก
แล้วมีอะไรอีก
เทียนดับ
เทียนมันดับถูกต้องอ่ะ
อ่า
เดี๋ยวครูจะขออธิบายให้เด็กๆฟังนะคะว่าทำไมเทียนมันถึงดับและน้ำมันถึงขึ้น เด็กๆจะสังเกตเห็นว่า ตอนแรกเนี่ยใน
ข้างในมันร้อน ข้างในมันเย็น
มันโดนความร้อนของอะไรลูก
เอาในแก้ว
ในแก้วมันโดนความร้อนจากอะไรลูก
ไม่ใช่ค่ะ มีอะไรอยู่ มีอะไรอยู่
ไฟ
ที่อยู่ในเทียนอ่ะ
เทียน
โดนความร้อนจากเทียนแล้วหลังจากนั้นเมื่อเราคว่ำแก้วลงไปใช่ไหมคะ อากาศด้านในเนี่ยมันก็จะ ทำให้เทียนเนี่ยดับลงหลังจากนั้นความดันอากาศจากภายในแก้วเนี่ยเมื่อมันโดนความร้อนมันจะน้อยลงทำให้อากาศด้านนอกเนี่ยมันมีแรงดันมากกว่ามันจึงทำให้น้ำเนี่ยเข้าไปอยู่ข้างในแก้วแทนนั่นเองค่ะ ปรบมือให้กลุ่มที่หนึ่งหน่อยค่ะ
สวัสดีครับผมกลุ่มที่สอง
ผลการทดลองเป็นยังไงคะลูกหนูทำยังไงบ้าง ขั้นตอนแรกหนูทำยังไงก่อนคะ
ใส่เทียน
เทอะไรก่อนลูก
ขั้นตอนแรกทำอะไรก่อน
เทน้ำ
เทน้ำแล้วไงต่อคะ
เทน้ำจากนั้นทำไง วางอะไรลงไป
วางเทียนลงมา
ถ้าวางนี่เสร็จแล้วทำยังไงต่อคะ
ทำยังไงต่อ จุดอะไรก่อนลูก
อันนี้คืออะไร
จุดไฟ
จุดไฟ
จุดไฟแล้วทำอะไรอีก
แล้ว
ใส่แก้วลงมา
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 หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างลูก
ไฟมันดับ
ไฟมันดับและอะไรอีกคะ
แล้วมีอะไรอีก
มันมีฟัน
มันมีควัน
มันมีควันในแก้ว
แล้วแก้วเป็นยังไงแก้วเป็นยังไง
แล้วยังไงต่อ
แก้วอะค่ะเป็นยังไง
เวลาหนูจับโดนแก้วมันเป็นยังไงตอนที่หนูจับแบบ
มันไม่ร้อน
อะไรนะลูก
แต่มันไม่ร้อน
ร้อนไหมคะอ่ะพี่แบมอธิบายสิลูกตอนหนูจับตอนพี่แบมจับอะลูก
ตอนจับแก้วอ่ะหนูเอามือไปโดนแก้วเป็นยังไงคะ
ร้อนร้อนอุ่นอุ่น
ร้อนร้อนอุ่นอุ่นแล้วในแก้วมีอะไรอีกลูก
หลังจากนั้นเป็นยังไงต่อ
พอควันพอไฟมันดับมันเกิดอะไรขึ้น
ดูดิดูดิ
ควัน
เกิดควันแล้วมันมีอะไรขึ้นมาลูก
ดูสิคะ
น้ำ
มันมีอะไร มีน้ำขึ้นมามันดูดน้ำจากข้างในหรือข้างนอก
ข้างนอก
ข้างนอกทำให้น้ำข้างนอกมันเป็นยังไงลูก
รถ
ลดลงน้ำในแก้วจึง
ขึ้น
คืนปรบมือให้กลุ่มที่สองค่ะ
สวัสดีค่ะกลุ่มที่สาม
ขั้นตอนการทดลองหนูทำอะไรก่อนอย่างแรกคะลูก
ใส่น้ำ
ใส่น้ำแล้วไงต่อลูก
แล้วก็ใส่เทียน
ใส่เทียนแล้วทำยังไงต่อ จุดอะไรลูก
คุณครูจุดอะไรให้คะ
จุดไฟ
แล้วหลังจากนั้นทำยังไงต่อคะ
จุดไฟ เอาแก้ว
เอาแก้วมา
คว่ำลง
คว่ำลง
คว่ำ
ต่อไปเกิดอะไรขึ้นบ้างล่ะตอนที่เราคว่ำแก้วเกิดอะไรขึ้นบ้างคะ
มันดับ
ไฟมันดับแล้วมีอะไรอีกเราสังเกตเห็นอะไรอีก
ควัน
เห็นควันใช่มีอะไรอีกลูกน้ำมันเป็นยังไงคะ
แล้วมีอะไรอีกคะ มีอะไรอีก
มันเข้า
น้ำมันเข้า
น้ำมันเข้า
แต่ตอนนี้เนี่ยคุณครูสังเกตเห็นว่าในแก้วเนี่ยไม่มีน้ำเลยเพราะว่าตอนการทดลองใช่ไหมคะ คุณครูสังเกตเห็นว่าตอนที่เด็กๆทดลองเนี่ยน้ำมันเข้าไปในแก้วของเด็กๆแต่ตอนเนี้ย น้ำเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในแก้วเลย คุณครูสังเกตเห็นว่ามีหนึ่งคนที่ยกแก้วขึ้นดูใครคะกลุ่มนี้ยกมือสิลูกใครเป็นคนยกแก้วคะ กัปตันใช่ไหม เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าตอนแรกเนี่ยความ
เมื่อกี้หนูยกแล้วแต่มันหกมากเลย
มันหอมมากเพราะมันคือเทียนหอม ตอนแรกเนี่ยความดันอากาศด้านในเนี่ยมันน้อย อากาศด้านนอกมันมากกว่ามันก็เลยดันเข้าไปใช่ไหมคะแต่หลังจากที่เด็กๆยกแก้ว อากาศด้านในที่มันเคยร้อนเนี่ยมันก็เริ่มอุ่นลงและก็เย็นขึ้นใช่ไหมคะจึงทำให้ความดันด้านในเนี่ยมันมากกว่าและ ด้านนอกน้อยกว่าหลังจากนั้นพอเราคว่ำแก้วไปเด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ขาว
อะไรลูก
ขาว
มันขาวไม่มีน้ำอยู่ด้านในเลยใช่ไหมคะมีเพียงแค่อากาศและก็เทียนที่ดับแล้ว
น้ำนิดหน่อย
เพราะว่าความดันอากาศเนี่ยด้านในมันมากกว่ามันเลยดันน้ำออกมาด้านนอกนั่นเอง
เห็นสีม่วงนั่นไหม
หนูสังเกตเห็นอะไรอีกคะต้นข้าวตอนที่หนูคว่ำแก้วไปเกิดอะไรขึ้นอีก
ตอนแรกอะคว่ำแก้วแล้วเกิดยังไงคะ ก่อนที่เพื่อนจะยกแก้วอะ มันเป็นยังไง
หอม
มันหอมหอมแล้วมีอะไรอีกน้ำมันยังไงคะ
เดี๋ยวก็จะลงมือ
น้ำเป็นยังไง
น้ำด้านนอกมันเป็นยังไงลูก
น้ำมันเข้า
น้ำข้างนอกมันยังไง ตรงนี้น้ำมันเยอะหรือมันน้อย
อายุ
เยอะ
มันเยอะแล้วน้ำในแก้วอ่ะ
มันเยอะ
น้ำข้างในแก้วมีไหมลองดูสิ
มี
ไม่มี
มีแต่สีขาวอย่างเดียว
มีแต่สีขาวอย่างเดียว มันเลยไม่มีน้ำสีม่วงเข้าไปข้างในใช่ไหมคะ
ใช่
สาเหตุก็เพราะว่าเพื่อนในกลุ่มหนูไปยกแก้วไงคะ
ใช่
น้ำมันก็เลยไม่ได้เข้าไป ก็เลยจะไม่เหมือนกลุ่มอื่นๆที่เขามีน้ำซึมเข้าไปอยู่ในแก้ว
อ่ะถ้าตอนที่ ฟังนะกลุ่มนี้ถ้าตอนที่หนูยังไม่ได้ยกแก้วน้ำในไหนมีสูงกว่ากันคะ น้ำในไหนมีสูงกว่ากันในแก้วหรือนอกแก้ว
ครู
นอกแก้วเหรอ
ครับ
ตอน
เมื่อกี้ดอลลาร์มาแอบ
อะไรลูก ตอนที่เราคว่ำแก้วไปตอนแรก น้ำด้านในหรือด้านนอกมีสูงกว่ากัน ด้านในแล้วตอนที่หนูเปิดแก้วออกแล้วล่ะ ด้านในหรือด้านนอกที่มีน้ำเยอะกว่ากันคะ
ขาวตรงนี้ขาว
ตรงเนี้ย
ด้านนอกเก่งมากค่ะปรบมือให้กลุ่มที่3ค่ะ
สวัสดีค่ะหนูตู่
สี่
ตู่สี่
ขั้นตอนการทำเป็นยังไงบ้างลูกทำอะไรก่อนอย่างแรกคะ
อันดับแรกใส่อะไรคะ
ใส่
ใส่อะไรลูก
น้ำตกน้ำ
ใส่น้ำแล้วก็
เทียน
วางอะไรลูก
เทียน
เทียนแล้วคุณครูทำไม
อะไรอีก
แก้วแก้ว
อะไรนะ
แก้ว
จุดอะไรก่อนลูก
ไฟ
จุดไฟแล้วก็ อะไรลูก
วางแก้วลงวางแก้ว
วางแก
วางแก้ว
้ว
พี่โบ๊ท พี่โบ๊ทคะเกิดอะไรขึ้นบ้างหลังจากคว่ำแก้วแล้วคะ
หลังจากนั้น
ไฟดับ
ไฟดับแล้วเป็นยังไงต่อ
ไฟดับ
น้ำมันก็ขึ้น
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 น้ำมันขึ้นมาอยู่ที่ไหนคะ
น้ำมันขึ้นมาอยู่ในแก้วครับ
อ๋อ น้ำมันมาอยู่ในแก้ว แล้วน้ำข้างนอกล่ะคะ
น้ำข้างนอกมันก็ไม่เหลือแล้วมันเหลือแค่น้อยๆ
ไม่เหลือแล้ว เหลืออยู่หน่อย
เหลือหน่อยๆโอเค แล้วมีใครได้จับแก้วไหมคะ ตอนที่ไฟมันอยู่ในแก้วอ่ะ มีใครจับไหม
ไม่ไฟดับโบจับอยู่คนเดียวเลย
อ๋อ แล้วเป็นยังไงแก้ว
แล้วก็มีเพื่อนจับด้วย
มีความอุ่นไหม หรือว่าแก้วร้อนไหมคะ
ไม่โบจับข้างบนมันไม่มีอะไรอุ่นเลย
อ๋อจับข้างบนแก้วเลยไม่ร้อน
อ๋อ
โอเคค่ะ
ตบมือให้กลุ่มที่4นะคะ